เดานเลือกอยู่ที่หักกองเก่าเมืองแพร่นะครับเบเกัร์ในปานมาเยี่ยมท่านโปุโรหิตจิตไก่แล้วก็ Hãy subscribe cho kênh Ghiền đi <laughs> Gõ Để không bỏ lỡ mà video hấp cái này chắc cảnh เวัสดีวันนี้แล้ยังครับวันนี้แล้ยังดีแล้วครับ้านขพอบ้านบ้านหับแล้วจะไม่ได้ดห่าเสิร์ฟเดบเ